โรคเรื้อรังคืออะไร โรคเบาหวานใช่โรคเรื้อรังไหม โรคความดันใช่โรคเรื้อรังหรือเปล่า และถ้าเป็นโรคเรื้อรังแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไง มาหาคำตอบกันที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ โรคเรื้อรัง Non-Communicable Disease หรือตัวย่อ เอ็น ซี ดี เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือก็คือโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ ไม่ได้ติดต่อผ่านการสัมผัส ไม่ได้ติดต่อผ่านสารคัดหลั่ง เช่น น้ำลาย ฟังดูแล้วอาจจะไม่ร้ายแรง แต่จริงๆแล้วร้ายเงียบมากเลยค่ะ โรคเรื้อรังส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง เช่น การขาดการออกกำลังกาย การกินหวานจัด การกินเค็มจัด การกินมันจัด การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา หรือแม้กระทั่งความเครียดก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวอย่างของโรคเรื้อรัง ส่วนใหญ่เด่นๆที่หลายๆคนเป็นก็จะมีโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคถุงลมโป่งพอง โรคเบาหวาน โรคอ้วนลงพุง และโรคไตเรื้อรังค่ะ เอ แล้วทำไมจะต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอด้วยล่ะคะ ถ้าลืมกินเป็นอะไรไหม ถ้าอาการหายดีแล้วหยุดกินได้หรือเปล่า
คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่ายาเนี่ยไม่ได้มีไว้ใช้สำหรับเพื่อรักษาโรคเมื่ออาการหนักเท่านั้น แต่ยังมีไว้ใช้เพื่อควบคุมโรคอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หากทานยาสม่ำเสมอแล้วเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายร้ายแรงในอนาคตได้ค่ะ โดยการทานยาที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยอาจจะเกิดการดื้อยา คือทานยาเดิมไม่ได้ผล จนจะต้องเปลี่ยนเป็นยาใหม่ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวค่ะ เสียทั้งเงินเพิ่ม เสียทั้งค่าหมอ ค่ายา ค่ารักษาเพิ่มเติม จำง่ายๆนะคะ ทานยาสม่ำเสมอ โรคไม่ลุกลาม ไม่ซ้ำซ้อน และไม่เสียเงินเพิ่มค่ะ วิธีการดูแลตัวเองเมื่อทานยานะคะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ควรทานยาสม่ำเสมอค่ะ หากเป็นยาที่ต้องทานในมื้อเช้าเนี่ย แม้ไม่ทานอาหารก็สามารถทานยาได้ค่ะ ยกเว้นยาเบาหวานที่จะต้องทานก่อนอาหาร โดยจะต้องทานอาหารหลังจากทานยาไปแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ จนอาจเกิดอาการวูบหมดสติได้ค่ะ เอ แล้วถ้าลืมทานยาขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงคะ
สำหรับข้อปฏิบัติตัวเมื่อลืมทานยานะคะ ในที่นี้นะคะ ขอแบ่งยาออกเป็น สอง กรณีด้วยกันค่ะ นั่นก็คือยาก่อนอาหาร สามสิบ นาที และยาหลังอาหารค่ะ มาดูกันที่ยาก่อนอาหาร สามสิบ นาทีกันก่อนเลยนะคะ ถ้าผู้ป่วยลืมกินยาก่อนอาหาร สามสิบ นาที แล้วรับประทานอาหารไปแล้วเนี่ย ให้ผู้ป่วยข้ามมื้อนั้นไปเลยนะคะ ห้ามนำยานั้นไปทานหลังอาหารโดยเด็ดขาดให้ผู้ป่วยยกยานั้นไปทานในมื้อถัดไปในขนาดเท่าเดิมค่ะ สำหรับยาหลังอาหารนะคะ ถ้าผู้ป่วยลืมรับประทานยาหลังอาหารเนี่ย ให้ดูเวลาก่อนเลยค่ะ ถ้าหากนึกได้ภายใน สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากที่รับประทานอาหารเนี่ย ก็ให้รับประทานยาทันทีหลังจากที่นึกได้เลยค่ะ แต่ถ้าดูเวลาแล้วเกิน สามสิบ นาทีไปแล้วเนี่ย ให้ยกยานั้นไปทานในมื้อถัดไปในขนาดเท่าเดิมได้เลยค่ะ ขอเน้นย้ำนะคะ ว่าห้ามปรับยาด้วยตนเองเด็ดขาด ห้ามเพิ่มยาหรือลดยาเองโดยเด็ดขาด ต้องรอคำสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมจดบันทึกเวลาลืมรับประทานยานะคะ เพราะแพทย์จะนำข้อมูลที่ผู้ป่วยจดบันทึกเนี่ยไปปรับขนาดยา ไปปรับแผนยาให้ผู้ป่วยในอนาคตค่ะ
ทุกท่านได้ทราบวิธีการปฏิบัติตนเมื่อลืมทานยากันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่การดูแลตัวเองขณะใช้ยาค่ะ นอกจากการทานยาสม่ำเสมอแล้ว ก็จะต้องปรับพฤติกรรมเพื่อเสริมสุขภาพ พบแพทย์ตามนัด และจะต้องแจ้งแพทย์หากใช้วิตามิน สมุนไพร หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้แพทย์ทราบด้วยนะคะ และนอกจากนี้ยังจะต้องสังเกตอาการขณะใช้ยาด้วยค่ะ โดยอาการที่ควรมาพบแพทย์ได้แก่ปวดกล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยไม่ทราบสาเหตุ เช่น บริเวณต้นขา หรือว่าขาบวมทั้งสองข้าง มีอาการไอแห้ง จนทนไม่ได้ รบกวนชีวิตประจำวัน หรือมีปัสสาวะสีเข้มคล้ายกับสีโค้ก ก็ควรมาพบแพทย์ค่ะ หากท่านใดกำลังทานยาลดน้ำตาลอยู่เพื่อรักษาโรคเบาหวาน ก็ควรสังเกตอาการภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำด้วยนะคะ อาการมีดังนี้ค่ะ ได้แก่ มีอาการอ่อนเพลีย หิว เวียนมึนศีรษะ หรือว่ามีอาการใจสั่นมือสั่นค่ะ แล้วถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ย เราควรที่จะทำอย่างไร ในกรณีที่ยังมีสติอยู่ ให้รีบหาน้ำหวานทาน หรือว่าอมลูกอมนะคะ แต่ในกรณีที่หมดสติไปแล้วเนี่ย ควรที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วการกินยานานๆเนี่ยส่งผลเสียต่อตับไตจริงไหมคะ
อืมในความเป็นจริงแล้วนะคะ การไม่ทานยาเนี่ยแหละค่ะ จะส่งผลเสียต่อตับและไตค่ะ โดยที่จะเกิดไตเสื่อม ไตวายเรื้อรัง ไขมันพอกตับ รวมถึงตับแข็งได้ค่ะ โดยยาที่ทุกท่านได้ไปนะคะ จะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ และเภสัชกร โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และประโยชน์ของทุกท่านเป็นสำคัญค่ะ ดังนั้นควรทานยาตามที่แพทย์สั่ง และไม่ควรงดยาเองนะคะ
ผู้ป่วยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าการเก็บรักษายาเนี่ยมีผลต่อประสิทธิภาพของยาโดยตรงค่ะ ยาของเรานะคะ ควรเก็บให้พ้นจากแสงแดดและความชื้นค่ะ เพราะว่าแสงแดดและความชื้นเนี่ยจะทำให้ยาของเราเสื่อมประสิทธิภาพลงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ไม่ควรเก็บยาไว้ในรถเช่นกันค่ะ เพราะว่ารถเป็นพื้นที่ปิด เวลามีแสงแดดส่องลงมาก็จะทำให้รถอบทำให้ยาเสื่อมประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ แนะนำนะคะ ให้เก็บยาไว้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศา หรือว่าอุณหภูมิห้องค่ะ เพราะว่าเป็นอุณหภูมิที่ไม่ชื้น ไม่แดด และไม่ร้อนค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ต้องรับประทานยาเป็นประจำทุกวันนะคะ แนะนำให้เก็บยาไว้ในกล่องแยกตามวันค่ะ กล่องใส่ยานั้นควรเป็นภาชนะปิดสนิท แยกตามวัน กันชื้น กันแดดค่ะ เวลาแบ่งยาควรตัดแผงยาให้พอดีกับเม็ดที่จะต้องกินในแต่ละช่องนะคะ ไม่ควรเลยค่ะ ไม่ควรแกะยาออกจากแผงค่ะ เพราะว่าจะทำให้ยาโดนกับอากาศและก็ความชื้น อย่างที่บอกไปค่ะ ก็จะทำให้ยาเสื่อมเร็วขึ้นเช่นกัน และที่สำคัญนะคะ ไม่ควรที่จะแบ่งยาไว้กินเกิน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ยาเนี่ยมีโอกาสโดนกับอากาศและความชื้นและแสงมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ยาเสื่อมเช่นกันค่ะ
ในการรักษาโรคเรื้อรัง การปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารก็สำคัญเช่นกันค่ะ โดยน้ำตาลเนี่ยก็เป็นแหล่งพลังงานหลัก แต่ถ้ากินมากเกินไปก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคได้เหมือนกันนะคะ
แล้วเราจะสามารถลดหวานได้ยังไงล่ะคะ
การลดหวานนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดทานเลย แต่เพียงแค่ลดนะคะ โดยการดูฉลากก่อนที่จะเลือกซื้อ หรือว่ารับประทานผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย เลือกดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานได้ค่ะ โดยปริมาณน้ำตาลที่บริโภคต่อวันเนี่ยไม่ควรเกิน หก ช้อนชานะคะ แล้วนอกจากรสหวานแล้วเนี่ยมันยังมีรสอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ มีอีกสองรสด้วยกันก็คือรสมันกับรสเค็มค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่รสมันก่อนเลยนะคะ น้ำมันหรือไขมันก็เป็นแหล่งพลังงานหลักไม่แพ้กับน้ำตาลเลยนะคะ แต่ถ้ากินมากเกินไปก็สามารถทำให้เกิดผลเสียเกิดโรคได้เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัว ที่มักพบในน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันหมู หรือไขมันทรานที่มักพบในของทอด เนยขาว อาหารกึ่งสำเร็จรูป ขนม และเบเกอรี่ที่หาซื้อได้ทั่วไป ดังนั้นการลดมันที่ดีคือการกินไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง หรือเปลี่ยนเป็น
นึ่ง
ต้ม
อบ
ตุ๋น
ยำ
ปิ้ง
ผัดน้ำมันน้อย
และหลีกเลี่ยงอาหารประเภท ทอด ผัดน้ำมันเยอะ และอาหารที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบเยอะๆค่ะ และปริมาณน้ำมันที่ควรบริโภคต่อวันก็ไม่ควรเกิน หก ช้อนชานะคะ และรสสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือรสเค็ม หลายๆท่านเนี่ยชอบปรุงอาหารโดยการใส่น้ำปลาใส่เกลือเยอะๆ เพื่อให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อมและอร่อยขึ้น แต่รู้ไหมคะว่าการที่กินเค็มเนี่ยก็ทำให้เสี่ยงโรคมากมายเช่นกัน โดยเฉพาะโรคไตเรื้อรังนั่นเองค่ะ เราสามารถลดโรคลดเค็มได้โดยการชิมก่อนปรุง ปรุงเค็มน้อยๆ หลีกเลี่ยงการทานของหมักของดอง ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใช้เครื่องเทศในการปรุงอาหาร เช่น กระเทียม พริกไทย เพื่อเพิ่มกลิ่นรส ช่วยลดเค็มได้ค่ะ ซึ่งสำหรับการลดเค็มนะคะ ปริมาณที่ควรบริโภคต่อวันเนี่ยก็คือ เกลือไม่เกินวันละ หนึ่ง ช้อนชา หรือว่าน้ำปลาไม่เกินวันละ สี่ ช้อนชาค่ะ ดังนั้นเลขที่อยากให้ทุกท่านจำไว้ก็มี สาม ตัวด้วยกันนะคะ ที่กล่าวมาก็คือ หก หก หนึ่ง ค่ะ หก ก็คือน้ำตาล หก ช้อนชา อีก หก ก็คือน้ำมัน หก ช้อนชา และ หนึ่ง ก็คือเกลือ หนึ่ง ช้อนชานั่นเองค่ะ
และนอกเหนือจากการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารแล้วเนี่ย การออกกำลังกายก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพียงแค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาที สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ก็สามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคได้นั่นเองค่ะ และนอกจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ย การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ก็ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคได้เช่นกันค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลืมไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลง โดยแพทย์จะปรับยาให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกไว้ว่าสุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเอง วันนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันกับสาระดีๆในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย